นี่เฉินหยวนอีกไม่นานก็จะปิดเทอมฤดูร้อนแล้วนะ นายมีแผนอะไรหรือเปล่า เอ๋แผนของผมอย่างนั้นเหรอครับ แผนของผมก็คืออยู่กับคุณนะสิ นี่นายนะอย่ามาพูดเล่นอะไรตอนนี้สิ ฉันได้ยินมาว่าฐานบ่มเพาะธุรกิจได้คัดเลือกเกือบจะเสร็จทั้งหมดแล้วไม่ใช่หรอกหรอ ช่วงนี้เรื่องของเธอนะดังระเบิดไปทั้งโรงเรียนและมหาลัยเลย ทั้งโรงเรียนก็คงจะรู้จักเธอกันหมดแล้วละมั้ง เอ๋ให้ตายเธอะบ้าเอ๋ยต้องรีบเปลี่ยนเรื่องคุยซะแล้วสิยิ่งหรี่เสี่ยวรู้เรื่องนี้มากเท่าไรโอกาสที่ฉันจะโป๊ะแตกก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าคนที่ถูกเลือกจะมีผู้ชายอยู่ถึงสองคนแต่ที่เหลือล้วนเป็นสาวสวยระดับท็อปของโรงเรียนทั้งนั้นเลย ไม่รู้สิหรี่เสี่ยวเรื่องพวกนั้นนะผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากนักหรอก ว่าแต่หนังสือเรียนที่คุณให้ผมมาก่อนหน้านี้นะผมสามารถท่องจำทุกจุดสำคัญได้หมดแล้วนะ เอ๋ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอไวขนาดนั้นเชียว อืมใช่แล้วล่ะครับแล้วผมก็ยังท่องจำวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ได้ด้วยนะ ว่าแต่เธอมีตำราเรื่องนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า มีสิงั้นคืนนี้ไปเอาที่บ้านของเธอเลยนะรีบขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ อืมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกยังไงซะฐานบ่มเพาะธุรกิจก็ต้องใช้ความรู้พวกนี้ยิ่งสะสมได้เร็วและมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย เมื่อกี้หลังจากในห้องทดลองเสื้อค่าความชื่นชอบของหลี่เสี่ยวเพิ่มขึ้นขนาดนี้ฉันก็ต้องรีบฉวยโอกาสตีเหล็กตอนร้อนๆตอกย้ำให้ชัดเจนไปเลย นี่งั้นถ้ามาที่บ้านของฉันแล้วห้ามทำอะไรแผลงๆเด็ดขาดเลยนะน้องสาวของฉันก็อยู่บ้านด้วย อืมเธอก็รู้จักนิสัยฉันดีอยู่แล้วนี่ อีกแล้วนะประโยคเดิมๆนี่อีกแล้ว คุณผู้ชายคุณผู้หญิงครับเครื่องดื่มของคุณมาแล้วครับ เอ๋เครื่องดื่มเย็นอย่างนั้นเหรอคะฉันดื่มไม่ได้นะคุณช่วยเปลี่ยนให้เป็นแบบร้อนให้ฉันหน่อยได้ไหมคะอ๋อได้เลยครับคุณผู้หญิง หืมดูเหมือนว่าคืนนี้จะยังไม่สามารถจัดการกับเธอได้งั้นก็ช่างเธอไปเพิ่มค่าความสัมพันธ์กับคนอื่นๆแทนก็แล้วกัน ในตอนนี้นาน่าก็ต้องไปอยู่กับน้องสะใภ้ฮุยฮุยก็มามีประจำเดือนพอดีส่วนโค้ชหลิวค่าความชื่นชอบก็ได้ผ่านเก้าสิบไปแล้วกำลังอยู่ในช่วงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็ปล่อยไปก่อนที่เหลือจุดสำคัญที่ต้องไปโฟกัสก็มีรุ่นพี่หลินกับรุ่นน้องหลงแล้วล่ะ เฉินหยวนนายกำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรอฉันคิดถึงนายจังเลย พูดถึงเสือเสือก็โผล่มาเลยครั้งก่อนฉันทำให้เธอต้องร้องไห้ไปแต่ก็ยังไม่ได้แสดงอะไรชดเชยให้เธอเลย ตอนนี้ฉันกำลังกินข้าวเย็นอยู่นะเดี๋ยวอีกสักพักจะไปรับเธอนะ อืมได้เลยงั้นนายจะให้ฉันรอที่ไหนดีล่ะ เอองั้นเธอไปรอฉันที่คาเฟ่ เอ็ม เอส ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะส่งเวลาให้เธออีกทีนะ ช่างเป็นรุ่นน้องที่ฉลาดจริงๆรู้ดีว่าตัวเองไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ก็เลยเลือกหาสถานที่ที่ไม่มีใครเห็น เฉินหยวนมีงานต้องรีบทำหรือเปล่า กับข้าวสุกจนจะเละแล้วนะ กินก่อนแล้วค่อยไปทำงานเถอะ เออมีเรื่องด่วนเข้ามาพอดีเลยนะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วผมไปส่งคุณกลับบ้านก่อนนะ และเอกสารเดี๋ยวไว้วันหลังผมค่อยไปเอา อืมได้สิ แน่นอนเรื่องสำคัญต้องมาก่อนอยู่แล้ว หนึ่งชั่วโมงต่อมา เฉินหยวนเราจะไปที่ไหนกันอย่างนั้นหรอ ก็ไปโรงแรมยังไงล่ะ หลังจากครั้งก่อนนั้นภาระในใจของฉันก็ไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่พอถูกเฉินหยวนมองเป็นแค่เครื่องมือแบบนี้ก็ยังรู้สึกหดหู่จังเลยแฮะ ถ้าหากว่าฉันกับเขาพอจะมีความรู้สึกดีๆระหว่างกันบ้างก็คงจะดีไม่น้อยเลย ชะเฉินหยวนวันนี้ช่วยอ่อนโยนกับฉันหน่อยได้ไหม อย่าปฏิบัติกับฉันแบบนี้เลย ถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะไม่ได้มีพื้นฐานความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่ถูกเฉินหยวนปฏิบัติแบบนี้ก็นับว่าไม่ยุติธรรมเกินไปแล้ว เชะเฉินหยวน ให้ตายเถอะครั้งนี้ยิ่งกว่าเมื่อครั้งก่อนอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่รุ่นน้อง เมื่อกี้เผลอทำตามอารมณ์เกินไปหน่อย เล่นสวมบทบาทนิดหน่อยนะ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เอ๋สวมบทบาทอย่างนั้นเหรอ อืม เธอก็รู้นี่ แบบที่ในละครเขาทำกันไง แบบคู่พระเอกเจ้าอำนาจกับนางเอกสาวผู้เรียบร้อยนะ ฮือฮือแล้วทำไมนายถึงไม่บอกกับฉันก่อนล่ะ ฉันก็นึกว่านายจะเป็นแบบนั้นจริงๆซะอีก อืมคราวหน้าผมจะบอกก่อนนะ แต่ปฏิกิริยาของเธอนี่ทำให้ผมรู้สึกติดใจแบบแปลกๆเลยล่ะ หืมให้ตายเธอะเสื้อผ้าของฉันขาดหมดแล้ว แล้วพรุ่งนี้ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วด้วย จะกลับไปที่โรงเรียนยังไงดีล่ะ เออเรื่องนั้นน่ะเหรอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันจะให้คนเอามาส่งให้ จะปล่อยให้ผู้หญิงของฉันไม่มีเสื้อผ้าใส่ได้ยังไงกันล่ะ อ่าดีจังเลยเฉินหยวน และหลังจากนั้นเขาสองคนก็ได้เล็ดยุทธกันไปสองชั่วโมงนะครับ นี่รุ่นน้องเสื้อผ้าชุดนี้กับกระเป๋าใบใหม่รุ่นนี้ ฉันคิดว่ามันค่อนข้างโอเคกับเธอเลยนะ พรุ่งนี้เช้าฉันจะให้คนมาส่งถึงที่ห้องเลย เอ๋แล้วของพวกนี้ฉันสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ อืมแน่นอนสิไม่ต้องห่วงเรื่องราคาหรอก เลือกที่เธอชอบได้เลย เลือกได้ตามสบายเลยนะ โอ้โห คนรวยและมีความมั่งคั่งไม่เพียงแต่ทำให้พนักงานขายต้องลุกขึ้นมาทำงานตอนห้าทุ่มได้ แถมยังซื้อของโดยไม่มองราคาได้อีกด้วย ความรู้สึกแบบนี้ไม่สมจริงเลย ช่างแปลกประหลาดจริงๆ รู้สึกถึงความสำเร็จแบบไม่รู้ตัว ในบรรดาผู้หญิงมากมายที่สถาบันนานาชาติ ฉันที่ได้นอนกับเฉินหยวนนี่คงนับว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนใช่ไหมนะ สายเรียกเข้าจากฮุยฮุย นี่เงียบๆก่อนนะ อ่าให้ตายเธอะยายหุยหุยนี่กล้าเล่นมุกตรวจห้องแบบนี้เชียวอย่างนั้นหรอ นี่หยวนเปาหลายวันแล้วนะที่เธอไม่ติดต่อฉันมาเลยนะ นี่หุยหุยเธอก็รู้ไม่ใช่หรอว่าช่วงนี้นะฉันยุ่งพอตัวเลย นี่หยวนเปาแต่ว่าฉันคิดถึงนายมากๆเลยนะ นายจะมาหาฉันเมื่อไหร่อย่างนั้นหรอ เอ๋ไม่ใช่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงนั้นของเดือนของเธอหรอกอย่างนั้นหรอ ยังไงซะก็ต้องเป็นอีกสักวันสองวัน ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารละมั้ง เดี๋ยวฉันไปหานะ หาบ้าที่สุดเลย ต้องรออีกตั้งหลายวันเลยอย่างนั้นหรอ ฉันเหนื่อยจะรอแล้วนะ เธอต้องทำตัวดีๆนะรู้ไหม อืมอืมฉันรู้แล้ว เฉินหยวนดูแลอารมณ์ของผู้หญิงคนนั้นดีจริงๆเลย ฉันจะมีวันนั้นที่ถูกเฉินหยวนปฏิบัติแบบนี้บ้างไหมนะ นี่รุ่นน้องเข้ามาช่วยฉันหน่อยสิ อ่าน้ำเสียงของเขาดุมากเลยแฮะ นี่แล้วเธอจะใส่ชุดคลุมอาบน้ำมาทำไมกันถอดออกสิ นะนี่เฉินหยวนคุณอย่าดุฉันขนาดนั้นสิ นี่รุ่นน้องมันก็แค่สวมบทบาทเท่านั้น ทำไมเธอถึงไม่จำสักทีล่ะ เช้าวันถัดมาเฉินหยวนได้ออกไปก่อนแล้วไปซ้อมตอนเช้ากับโค้ชหลิว นี่คุณหนูหลงคะ ของพวกนี้พอใจไหมคะ ถ้าหากไม่พอใจฉันสามารถไปเอาของที่ร้านใหม่มาเปลี่ยนให้ได้อีกนะคะ เออไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่นี้ก็ดีแล้ว ขอบคุณนะคะ ทุกอย่างพอดีมากๆเลย ของพวกนี้ล้วนเป็นสิ่งที่เฉินหยวนจ่ายเงินแล้วให้พนักงานเอามาส่ง รวมทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หยวน ชีวิตในฝันที่ฉันเคยนึกไว้ มันถูกทำให้เป็นจริงแล้วอย่างนั้นหรอ แต่พอได้ของเหล่านี้มาจริงๆแล้ว ฉันกลับรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจะใส่ใจหัวใจของเฉินหยวนมากกว่า ในใจของเขามีฉันอยู่บ้างไหมนะ เขาจะอ่อนโยนกับฉันไปตลอดเลยหรือเปล่านะ ความรู้สึกเหมือนกับว่า เนื่องจากค่าความชื่นชอบของหลงจิ้งหานเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด การใช้จ่ายครั้งนี้จึงถูกกระตุ้นด้วยโบนัสคูณสี่สำเร็จ คุณได้กำไร สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน หยวน อ่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ารุ่นน้องหลงนี่จะมีโอกาสติด critical สูงขนาดนี้ ดูท่าเธอจะเป็น เอ็น พี ซี ที่เหมาะสมจริงๆ ดีเลยต้องเร่งพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอให้มากกว่านี้แล้ว ครั้งหน้านอกจากการเล่นสวมบทบาทแล้วจะเล่นอะไรกับเธอดีอีกนะ